สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พาชมสวนกุหลาบข้างบ้านอีกตามเคยนะคะสวนกุหลาบสวนดอกไม้ของเรานะคะ เป็นสวนที่ปลูกแบบบ้านๆนะคะไม่ได้มีตารางดูแลที่แน่นอนอะไรกะกะเอานะคะ ที่ผ่านมาเดือนประมาณเดือนหนึ่งนี้ก็เริ่มจากใส่ปุ๋ยมูลไก่ตัดแต่งก่อนนะคะตัดแต่งกิ่งที่แห้งๆออก คือก่อนหน้านั้นไม่ค่อยได้ดูแลกุหลาบก็ค่อนข้างโทรมนะคะ หลังจากตัดแต่งกิ่งที่แห้งๆออกเราก็ใส่ปุ๋ยมูลไก่นะคะใส่ปุ๋ยมูลไก่โรยรอบๆโคนต้นสัปดาห์ต่อมาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วก็สัปดาห์ต่อมาก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์นี่ซื้อมาจากร้านของศรีษะอโศกนะคะชื่อปุ๋ยงอกงาม แล้วเราก็จะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสัปดาห์ละครั้ง ตอนเย็นๆจะพ่นด้วยน้ำยาล้างจานผสมน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำยารีดผ้าเรียบอย่างละประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำแปดลิตรนะคะ พอดีเครื่องพ่นยาของเราเป็นขนาดแปดลิตรค่ะก็เลยใส่น้ำแปดลิตร พ่นประมาณ สองสาม วันทีหนึ่งนะคะ มุมนี้ปลูก Pink Summer Snow แล้วก็ปลูกพิทูเนียลงดินไว้ข้างๆตอนนี้พิทูเนียเริ่มหงำกุหลาบไปแล้วค่ะดูไม่ออกแล้วอันไหนกุหลาบอันไหนพิทูเนีย นี่ค่ะ Pink Summer Snow Pink Summer Snow นะคะแล้วก็มีพิทูเนียมา เลื้อยขึ้นมา พิทูเนียปลูกลงดินก็จะเลื้อยไปทั่วนะคะโดยเฉพาะพันธุ์นี้ พันธุ์นี้นี่ก็ เราไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะซื้อมาเขาบอกว่าคละสีก็ได้แบบนี้มา เรามาเพาะเองแล้วก็ปลูกลงดินนะคะ นี่เคลมาแต่งค่ะ เริ่มโรยแล้ว นี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ อาจจะโดนเพลี้ยหรือว่า ราสนิมก็ได้นะคะดูลักษณะ ช่วงนี้กุหลาบเราจะเป็นแบบนี้เยอะค่ะ ถ้ามีเวลาก็ค่อยๆเด็ดออกไปทิ้งไปนะคะเราไม่ได้พ่นยาเคมีเราพ่นแต่พวก นั่นแหละค่ะที่บอกไปน้ำยาล้างจาน นี่การเดียนเอ็งเจิลค่ะ ออโตเลนินที่ที่โรยไปแล้วเนี่ยเราตัดออกนะคะ ตัดแต่งออก แล้วก็ปลูกลงดิน ออโตเลนินนี่ต้นเล็กๆดอกจะเป็นพวงๆเล็กๆนะคะ ไม่รู้น้องจะเป็นยังไงก็โอเคอยู่นะคะปลูกมาได้สัปดาห์หนึ่ง อันนี้สวนตอนเช้าค่ะช่วงนี้เฟื่องฟ้าแล้วก็ทองอุไรออกดอกเลยทำให้สวนมีสีสันสวยงาม พิทูเนียอีกมุมหนึ่งนะคะ ปลูกข้างๆกอกุหลาบพวกนี้พอตอนเย็นๆจะมีกลิ่นหอมมากค่ะคิดว่าน่าจะโอเคช่วยไล่แมลงได้นะคะ ซุ้มนี้ด้านขวาคือ Lady of Charlotte Lady of Charlotte นี้กิ่งยาว ถ้าเราจะปลูกกุหลาบเน้นให้มีใบแนะนำ Lady of Charlotte เลยนะคะ แต่กิ่งกระโดงเก่งแต่ไม่ค่อยมีดอกนะคะ <laughs> ก็พอได้ดีใจว่าปลูกกุหลาบแล้วได้ต้นโต ข้างๆนี้คือ Prosperity ค่ะ นี่ค่ะทุกต้นเลยกุหลาบเราจะเป็นแบบนี้ ก็ค่อยๆทยอยเด็ดออกนะ มันเยอะนะคะ ดูแลไม่ไหว ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ นี่คือปอมปะดัวค่ะ ปอมปะดัวนี่กิ่งเล็กๆ ดอกเวลาบานนี่ใหญ่ ตอน ตอนตูมๆนี่จะดอกเหมือนจะเล็กๆนะคะ พอบานเต็มที่เนี่ย ดอกใหญ่เหมือนกัน กลิ่นหอมด้วยนะคะ มีหลายดอกเลยต้นนี้ ส่วนอันนั้นคือคาเล่ค่ะ กุหลาบของเราใบไม่งามแต่มีดอกก็พอแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสค่ะ อยู่มุมนี้หอมค่ะ ต้นนี้คือยี่สุนเพื่อนให้มาค่ะ เพื่อนเขาปักชำจากกิ่งเล็กๆนะคะ ตอนมาก็กิ่งเดียวเล็กๆเท่าไม้ตะเกียบเลยค่ะ นี่ปลูกลงดินได้ประมาณปีหนึ่ง คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ ออกดอกมาเรื่อยๆเลย ยี่สุนก็เป็นกับเขาเหมือนกัน อากาศเย็นดอกค่อนข้างโตแล้วก็เป็นซ้อนๆนะคะ ถ้าอากาศร้อนนี่กลีบจะไม่ซ้อนแบบนี้ ส่วนอันนั้นคือเซซิลบรูเนอร์ค่ะ ที่จริงมีดอกเยอะเลย แต่บานไม่พร้อมกัน สีเหลืองนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ ต้นนี้น้องทนนะคะ ดูท่าทางเหมือนจะตายไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ตาย ใบก็จะไม่งามค่ะ ใบเนี่ยมักจะเป็นโรคนี้ มีกลิ่นอยู่นะคะ แต่ไม่ ไม่ค่อยแรงนะคะ กลิ่นอ่อนๆ เรนนี่บลูได้ช่อใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้ไม่ได้มีค้างให้เขานะคะ ก็เลย ห้อยย้อยลงมา เนี่ยมีลายช่อเลยค่ะ อันนี้ต้นมะละกอล้ม ส่วนต้นนี้คือ Red Cascade ค่ะ แต่ดอกนี้ดอกนี้คือ Red Fountain นะคะ อยู่สูงใกล้กันเลื้อยมาหากันค่ะ Red Cascade ก็ยังไม่ค่อยมีดอกมีแต่กิ่งเนี่ยค่ะ ยืดเลื้อยยืดยาว อ๋อ นี่ไงเริ่มเริ่มจะมีดอกแล้วนะคะ เริ่มติดตูมแล้ว นี่ค่ะ Red Cascade กลับมาปอมปะดัวอีกรอบค่ะ เดี๋ยวจะไปดูมุมนู้น นี่คือคอนฟิชัวนะคะ เนี่ยกุหลาบเป็นแบบนี้หมดทุกต้นเลยค่ะ ต้องเด็ดออกค่ะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คอนฟิชัวนี่ก็ทนนะคะ ได้กิ่งกระโดงใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็ออกดอกมาเรื่อยๆ อันนี้คือแอนนาค่ะ น้องแอนโซเฟีย น้องแอนโซเฟียพิก ไม่ว่าต้นจะง่อยแค่ไหนนะคะ น้องก็จะออกดอกแบบนี้ค่ะ เป็นถ้วยกลมๆใหญ่ๆ กิ่งกระโดงนี้ออกมาเป็นสิบดอกเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หอมไหมก็บอกไม่ถูกนะคะ กลิ่นแปลกๆค่ะ อันนี้คือรูทรูทรอยัล รูทรอยัลนี่กลิ่นหอมมากนะคะ หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ สีก็สวย เนี่ย สี shocking shocking pink กิ่งกระโดงนี้ได้ดอกมาเป็นช่อค่ะ ประมาณ หกดอกเลย นั้นแอนนาอีกต้นหนึ่ง เห็นว่าต้นก็ยังง่อยๆอยู่นะคะ แต่น้องขยันออกดอกมาก ที่จริงเราเด็ดไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ยอมแพ้ออกมาเยอะเกินก็เลยเก็บไว้ดู เนี่ยกุหลาบเราใบเป็นแบบนี้หมดเลย จูลี่แอนดรูค่ะ โกโก้โลโก้ก็ยังยังมีดอกอยู่นะคะ เนี่ยบานตอนนั้นเนี่ยเป็นสิบดอกเลยค่ะ อันนี้คือ Silk Road นะคะ ตอนเขาบานใหม่ๆสีส้มจะเข้มกว่านี้ค่ะ อันนี้เริ่มโรยละ อ่าโรยละ ให้ดูพุ่มเซซิลบรูเนอร์ค่ะ กางออกข้างๆนะคะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ น้องไม่โตนะคะ ปลูกมาเป็นชุดแรกๆเลยค่ะ เราก็ไม่ได้ขุดทิ้งนะคะ ไม่ได้ขุดทิ้งปล่อยไปน้องก็เนี่ยค่ะ เหมือนเด็กเอธิโอเปียเลย มีชีวิตรอดมาได้ อันนั้นก็คือ ฮันทิงตันนะคะ ฮันทิงตัน ก็มี กิ่งใหม่ออกมาเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ยังไม่ค่อยปังยังไม่ค่อยดก อันนี้คืออเล็กซานดรีน เลื้อยจะว่าไปกิ่งเลื้อยยาวอยู่นะคะ Prosperity เพิ่งเพิ่งโรยไป ตัดแต่งไปค่ะ ไม่ได้เน้นบำรุงบำรุง สูตรหน้าเท่าไหร่ค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยปังนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาปุ๋ยที่เน้นสูตรหน้ามา มาใส่ให้เขาค่ะ พอดีช่วงนี้มีแค่ปุ๋ยสูตรเสมอ อันนี้คือ Spirit of Freedom ต้นนี้ไม่ได้ใส่ซุ้มให้นะคะ เขาต้นโตมาก เนี่ยให้ดู นู่นค่ะ เลื้อยขึ้นสูงมาก พวกนี้ปลูกมาน่าจะเป็นปีที่สองนะคะ ใส่ซุ้มให้ก็สูงเกินซุ้มไปแล้วค่ะ อันนี้ไม่รู้ชื่อ นี่เจอรี่เจนนิ่งค่ะ เจอรี่เจนนิ่งเนี่ยหอมนะคะ บานทนเหมือนกันนะ แต่ว่า เพลียรัก เพลียหลงแมลงก็รักค่ะต้นนี้ ใบไม่เคยสวยเลยค่ะ แต่ต้นโต ต้นโตแล้วก็ออกดอกเก่งดูสิคะ เนี่ยมีดอกมาตลอดเลย มาโซละค่ะ เนี่ยมาโซละน้องจะกลมตลอด มาโซละก็ใบสวยนะคะ ใบเป็นเงาสวยดี อันนี้ตอนซื้อแม่ค้าบอกว่าเป็น White Summer Snow ค่ะ ก็คล้ายๆ Prosperity นะคะ เราก็บอกไม่ได้ว่า มันใช่หรือไม่ใช่ แต่มีมีความรู้สึกว่าหอมนะคะ หอมกว่า Prosperity อันนี้บิชอปค่ะ บิชอปที่ออกดอกไปแล้ว เราตัดดอกออก ตัดแต่งไป ดอกที่แห้งออกดูสิคะ แต่กิ่งใหม่ เนี่ย เดี๋ยวต้องหาปุ๋ยบำรุงดอกมาใส่ ถ้ากิ่งนี้ออกดอกเนี่ย ปังเลยค่ะ เยอะมาก ดูไม่ใช่กิ่งบอดด้วยนะคะ อันนี้ Prosperity ค่ะ มีมุมนี้มี Prosperity อยู่ หลายต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต้นค่ะ กิ่งยาวเลยค่ะ ไม่รู้จะตัดแต่งยังไง ภาพรวมของสวนก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ปลูกเฟื่องฟ้า ช่วงนี้ ช่วงนี้เฟื่องฟ้ากำลังออกดอก ก็เลยยังไม่กล้าตัดแต่งค่ะ อยากดูดอกเขา อันนี้ไอซ์โวเกลนะคะ ส่วนกิ่งยาวๆเนี่ย หงำไอซ์โวเกลมาทางนี้คือลาวิลล่าคอตตา อันนี้คือเพเนโลเปีย ด้านหลังนั้นคือ โกโก้โลโค อยู่ข้างๆซุ้ม เฟื่องฟ้าแล้วก็ด้านหลังนั้นก็ทองอุไร มุมนี้ก็จะเป็น จูลี่แอนดรูค่ะ ซุ้มเล็กไปแล้วค่ะ ซุ้มไม่ไหวแล้วน้องโตเร็ว อันนี้โลบค่ะ แล้วก็ดาวเรืองที่เรา รื้อออกก็งอกต้นเล็กๆออกมาเต็มเลยค่ะ นี่แซลลี่โฮมนะคะที่เพิ่งปลูก น้องก็โอเคอยู่นะคะ น่าจะรอดแล้วค่ะ นี่คือซองเทเน นี่ดอกเขานะคะ ซองเทเน ช่วงได้มาใหม่ๆเขาดอกไม่ไม่เป็นก้อนกลมแบบนี้นะคะ ช่วงนี้น่าจะอากาศหนาวก็เลยออกมาเป็นกลมๆ อันนี้ Wedding Day ค่ะ ดอกเล็กๆน่ารัก เดี๋ยวเรา เราพาไปดูกุหลาบในกระถางนะคะ จะไปดูกุหลาบในกระถางเดินผ่านกล้วยไม้กันค่ะ กล้วยไม้นี่บานนานมากค่ะ เราปลูกใส่กระถางละสามต้นนะคะ เขาก็สลับกันออกดอก ก็เลยดูเหมือนบานนานมาก แต่สีนี้บานนานจริงๆนะคะ เกือบสองเดือนแล้วค่ะ จำได้ตั้งกลับมาจาก เที่ยวตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ยยังบานอยู่เลย นี่กุหลาบในกระถางค่ะ หลังจากตัดแต่งไปก็ ก็ดูดีขึ้นบ้างนะคะ แต่ไม่ปังเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเจอโรคเดียวกันนี่ค่ะ ฮาดาบิเดิมปลูกลงดินไว้นะคะ ขุดขึ้นมาใส่กระถาง ตอนนั้นปลูกลงดินแล้วน้ำท่วมค่ะ นี่เบเวอรี่ ก็ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ ขยันออกดอกก็ปล่อยให้ดอกไปค่ะ ให้ดูต้นที่ค่อนข้างโอเคนะคะ อันนี้คือโรบินค่ะ โรบินของน้อง ตอนก่อนตัดแต่งนี่ทรุดโทรมมากเลยนะคะ มีแต่ใบแบบนี้แหละ เนี่ย แต่ใบแบบนี้ ตอนนี้น้องเริ่มตุมๆแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือไลล่าค่ะ ไลล่าหรือไลลาส L I L A S สีม่วง กำลังตุมๆเลยนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะสวย อันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ พวกนี้เรายกออกมาตั้งไว้จะได้ถ่ายง่ายๆ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อค่ะ วันก่อนชนหักไปเลย <laughs> เดี๋ยวต้องตัดเอาไปปักแจกัน การดูแลก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าเรา ตัดแต่งออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลไก่ ใส่ปุ๋ยมูลไก่ แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ใส่ไปสามรอบแล้ว นี่ค่ะ ออกมาประมาณนี้แหละ ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย อันนี้คือพิลูเอตค่ะ นี่คือยูกิโยะ ดอกกลมๆแบบนี้ไม่เคยเห็นน้องบานนะคะ น้องอยู่แค่นี้ค่ะ นี่ป้ายเขาค่ะ ยูกิโยะ อันนี้คือ มาโซระ มาโซระเวลาตูมๆประมาณนี้นะคะ พอบาน พอบานจะเป็นถ้วย ถ้วยซ้อนๆสวยค่ะ นี่ค่ะ มาโซระ อันนี้เป็นกุหลาบหนูของเราค่ะ เราซื้อมา ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ นี่เป็นดอกรอบที่สองหลังจากที่ปลูกมานะคะ นี่น้องแอน แอนโซเฟียพิกของน้องชาย น้องที่ให้มาค่ะ ต้นเขาไม่ค่อยสวยนะคะ เนี่ยต้องตัดออก แต่ดอกสวยมากค่ะ ไม่ว่าต้นจะง่อยแค่ไหน น้องก็ดอกสวย อันนี้คืออะไรเอ่ย โรซาลีนค่ะ นี่คือโรซาลีน นี่คือชามค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จต้องตัดออกแล้วค่ะ พอดี อยากดูดอกแต่ว่าดูแล้วต้นเล็กมาก น่าจะตัดออก นี่คือต้นที่ไม่รู้ชื่อนั่นแหละค่ะ ดอกสวยมากเลย เอามาตั้งไว้กลางสนามเลย จะได้ถ่ายรูปง่าย เดี๋ยวต้องยกกลับคืนแล้วค่ะ อันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ กิ่งยืดยาวมาก นี่ ซี พี อูด ซี พี อูดเนี่ยสวยมากเลยค่ะช่วงนี้ บางช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะสีอ่อนๆนะคะ อันนี้ดอกใหญ่มาก หอมด้วยค่ะ ดอกใหญ่แข็งแรงมาก กิ่งก้านแข็งแรงด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย คือโฮละนะคะ โฮละ ดอกคล้ายๆ Spirit of Freedom กับ ปอมปาดัว นี่พอร์ตซันไลท์ค่ะ พอร์ตซันไลท์ สีเหลืองออกส้มๆนะคะ ปิดปิดท้ายด้วยน้องคนนี้นะคะ นี่ไม่รู้ชื่อค่ะ เป็นทรีโรส น้องน้องเอามาฝากไว้ค่ะ เป็นทรีโรส เนี่ยดอกใหญ่มากเลยค่ะ เรานึกว่าเจ้าตัวเขาจะแวะมาชม เราก็เลยไม่ได้ตัด อะไรเดี๋ยวต้องตัดแล้วค่ะ ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย จำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่รู้ชื่ออะไร ต้นสูงมากเลยค่ะ สูงเกือบเท่าตัวคนไทยแล้วค่ะ อันนี้เป็นมุมข้างรั้วนะคะ สวนริมรั้วเพิ่งมาปลูกใหม่ ส่วนใหญ่จะเป็นชบา ปิดท้ายด้วยน้องชบาน้องใหม่นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาชมนะคะ สวัสดีค่ะ